คือการปฏิบัติธรรมนะเป็นการเรียนรู้ ความจริงของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราคือกายกับใจ ที่จะเรียนรู้ตัวนี้ ก่อนที่จะมาเรียนรู้กายรู้ใจเราต้องเตรียมความพร้อมของจิตซะก่อน การเตรียมความพร้อมของจิต รวมทั้งการเตรียมความพร้อมของกายวาจาด้วย กายวาจาใจของเราต้องพร้อมถึงจะเจริญปัญญา ได้สะดวกนะ กายวาจาเราต้องให้เรียบร้อยด้วยการรักษาศีลห้าไว้ ศีลจะเป็นเครื่องควบคุม พฤติกรรมทางกายทางวาจาให้เรียบร้อย ถัดจากนั้นเราต้องมาฝึกจิต จัดการจัดระเบียบจิตใจ ให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญาจิตจะต้องทรงสมาธิอยู่ สมาธินั้นมีสองชนิดสมาธิสงบอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นสมาธิทั่วๆไป ในศาสนาอื่นเขาก็มี อย่างมุสลิม เขาละหมาดวันละ5 ครั้ง ใครมีเวลาคิดถึงพระเจ้าวันละ5 ครั้ง อันนี้เขาได้สมาธินะเป็นเรื่องดี หรือพวกคริสต์เขาก็ไปร้องเพลงไปอะไรสรรเสริญพระเจ้านะ เพลงเขาไม่ยั่วกิเลสเพลงเขาฟังแล้วสงบนี่ก็เป็นสมาธิ ที่เขาก็นับลูกประคำเขามีลูกประคำด้วย หรือ ลัทธิอื่นๆบางทีก็มีสวดมนต์มีอะไร เนี่ยสมาธิอย่างนี้มีมาแต่ไหนแต่ไรละ ในศาสนาไหนๆก็มี มันเป็นการฝึกให้จิตอยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่นให้จิตจดจ่ออยู่กับพระเจ้าไม่ไปที่อื่น ธรรมชาติของจิตนั้นมันท่องเที่ยวร่อนเร่อยู่ตลอดเวลา มันก็เลยฟุ้งซ่าน ถ้าเราเลือกอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลสนะ สักอารมณ์หนึ่ง เอามาล่อจิตไว้ ให้จิตมาอยู่ในอารมณ์อันนี้อย่างเดียวไม่หนีไปที่อื่น จิตจะสงบ ของเราชาวพุทธจะไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะ จะบริกรรมพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ย จิตไม่หนีไปที่อื่นไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่นจิตก็สงบ หรือรู้ลมหายใจนะจิตสงบแนบเข้าไปในลมหายใจ แล้วลมจะค่อยๆตื้นตื้นตื้นขึ้นกลายเป็นแสงสว่างจิตสงบอยู่ในแสงสว่าง จิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวอันนี้เป็นสมาธิชนิดสงบ สมาธิอย่างนี้แม้ไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ สมาธิอย่างนี้เป็นสาธารณะ คือที่ไหนที่ไหนก็มี งั้นเป็นสมาธิที่พวกเราคุ้นเคย คนทั้งหลายที่คิดถึงการปฏิบัติธรรมลงมือปฏิบัติธรรมทีไรเนี่ย มันจะมุ่งมาสู่สมาธิชนิดนี้ด้วยความเคยชิน เพราะเวลาที่ผ่านมาในวัฏสงสารที่เราร่อนเร่มานะสร้างคุณงามความดีกันมาเนี่ย ถ้าลงมือปฏิบัติทำสมาธิภาวนามักจะเป็นสมาธิชนิดที่น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียว มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งเป็นสมาธิของชาวพุทธ สมาธิที่จิตตั้งมั่น เนี่ยพวกเราไม่ชินกับคำว่าตั้งมั่นเราชินกับคำว่าสงบ คิดถึงคำว่าสมาธิที่ไรก็คิดถึงความสงบทุกที ทั้งๆที่ในความเป็นจริงนะสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ถ้าใครเขาถามเราว่าสมาธิแปลว่าอะไรอย่าไปบอกว่าสงบนะ ให้บอกว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของจิต ไม่ใช่ตั้งมั่นของอย่างอื่นไม่ใช่ความตั้งมั่นของอารมณ์นะแต่เป็นความตั้งมั่นของจิต สมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นนะ จิตจะทรงตัวขึ้นมาเป็นหนึ่ง ในขณะที่อารมณ์นะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ จะไม่เหมือนสมาธิชนิดสงบ สมาธิชนิดสงบเนี่ยจิตเป็นหนึ่ง อารมณ์ก็เป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียวเช่นอยู่กับพุทโธไม่มีอย่างอื่นเลยรู้แต่พุทโธ รู้ลมหายใจก็มีแต่ลมหายใจไม่มีอย่างอื่นดูท้องพองยุบก็มีแต่ท้องไม่มีอย่างอื่น งั้นสมาธิชนิดสงบเนี่ยจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่ง สมาธิตั้งมั่นเนี่ยจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เท่าไหร่ก็ได้ อารมณ์เข้ามาทางทวารทั้งหกเข้ามาทางตาจิตก็ยังเป็นคนดู เข้ามาทางหูจิตก็เป็นคนฟัง เข้ามาทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจจิตเป็นคนรับรู้ จิตมันทรงตัวเด่นอยู่ ทำไงเราจะฝึกสมาธิชนิดนี้ได้สมาธิอย่างแรกไม่ยากอะไรหรอก สมาธิอย่างแรกที่สงบนะ ก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่อง จิตไม่หนีไปในอารมณ์มันอื่นจิตก็สงบ แต่สมาธิที่ตั้งมั่นเนี่ยต้องฝึกอีกแบบหนึ่ง สมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ให้เราทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา อย่างเราเคยพุทโธแล้วสงบเคยหายใจแล้วสงบเคยดูท้องพองยุบแล้วสงบก็ใช้อารมณ์เก่าก็ได้ แต่แทนที่จะมุ่งให้จิตสงบนะเปลี่ยนมาเป็นมุ่งรู้ทันจิต พุทโธแล้วรู้ทันจิตหายใจแล้วรู้ทันจิต ดูท้องพองยุบแล้วรู้ทันจิตขยับมือทำจังหวะแล้วรู้ทันจิต การที่เราคอยรู้ทันจิตเนืองๆนี่แหละเรียกว่าจิตสิกขา บทเรียนชื่อจิตสิกขานะในไตรสิกขาบทเรียนของพระพุทธเจ้ามี3บท บทที่1ชื่อศีลสิกขานะคือการฝึกให้กายวาจาเรียบร้อย บทเรียนที่2ชื่อว่าจิตสิกขาฝึกให้จิตเรียบร้อยจิตตั้งมั่นจิตพร้อมที่จะเจริญปัญญา บทเรียนที่3ถึงจะชื่อปัญญาสิกขามาเรียนรู้ความจริงของกายของใจของรูปของนาม งั้นถ้าไม่ผ่านบทเรียนที่2เนี่ยจู่ๆจะไปเจริญปัญญาเลยอย่างไปดูท้องพองยุบเลยนะจิตไม่ได้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ย จิตมันจะไหลไปอยู่ที่ท้อง เวลาไปรู้ลมหายใจนะ จิตก็ไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ จิตจะไม่ตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดู ถ้าจิตตั้งมั่นเป็นคนดูมันจะเห็นว่าจิตนั้นก็อยู่ส่วนหนึ่งอารมณ์ก็อยู่ส่วนหนึ่งคนละอันกัน ถ้าจิตกับอารมณ์แยกออกจากกันได้เมื่อไหร่นะมันจะเห็นความจริงว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาตัวจิตที่ไปรู้อารมณ์ก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แต่ถ้ามันไหลไปรวมกันเข้ามาเมื่อไหร่นะ ขันธ์ห้ามารวมตัวกันเข้ามาเมื่อไหร่มันก็มีคนมีสัตว์มีเรามีเขาขึ้นมา งั้นเราต้องมาฝึกให้จิตตั้งมั่นให้ได้ซะก่อน วิธีที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยมีสองวิธี วิธีที่หนึ่งทำฌาน ยกตัวอย่าง แต่ไม่มีไม่มากนะยุคเรา วิธีที่จะฝึก อย่างเรารู้ลมหายใจเนี่ย รู้สบายๆไป เห็นร่างกายหายใจเรารู้สบายๆ เริ่มต้นเนี่ยลมมันจะยาวเข้าไปถึงท้องนะ หรือว่าถึง สะดือถึงอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะลึกลมหายใจที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะรู้สึกลึก หายใจแล้วลึกลงไปนะพอจิตเริ่มสงบเนี่ยลมจะค่อยๆตื้น ลมจะค่อยๆตื้นตื้นตื้นขึ้นมาอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวเอง ที่สุดลมมันจะมาหยุดอยู่ที่ปลายจมูกนี่เอง แล้วมันจะแปลสภาพเป็นแสงสว่าง จากลมหายใจนะแต่เดิมเราใช้ลมหายใจเป็นอารมณ์กรรมฐาน พอเกิดแสงสว่างขึ้นเราใช้แสงสว่างเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐาน ตัวลมหายใจเรียกว่าบริกรรมนิมิต ตัวแสงสว่างที่เกิดขึ้นนี่เรียกว่าอุคหนิมิต พออุคหนิมิตเกิดเราก็ทิ้งลมแล้วไม่ต้องดูลมแล้วไม่มีให้ดูละ ดูอยู่ที่อุคหนิมิตคือแสงสว่างนี้ ถ้าดูไปจนกระทั่งจิตมันแนบอยู่กับแสงนะกลมกลืนอยู่กับแสง มันจะกำหนดให้ใหญ่ให้กว้างนะแผ่รังสีให้กว้างแค่ไหนก็ได้ให้เล็กก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้นะ จิตเนี่ยมีความตรึกอยู่ในแสงสว่างนี้มีความเคล้าเคลียคือความตรองอยู่ในแสงสว่างนี้นะ มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งอยู่กับแสงสว่างนี้จิตจะเข้าปฐมฌาน ตรงที่เราเข้ามาถึงปฏิภาคนิมิตตรงที่เห็นเป็นแสงสว่างแล้วเราควบคุมได้นะให้เล็กให้ใหญ่ได้ ตรงนี้เป็นสมาธิชื่อว่าอุปจารสมาธินะ แล้วถัดจากนั้นเกิดปีติเกิดความสุขอะไรเกิดความเป็นหนึ่งขึ้นมาจิตเข้าปฐมฌาน จิตที่เข้าปฐมฌานนะมีวิตกคือการตรึกถึงแสงสว่างคือถึงดวงปฏิภาคนิมิต มีความตรองคือจิตเคล้าเคลียกับดวงปฏิภาคนิมิต มีปีติมีความสุขขึ้นมามีความเป็นหนึ่ง นี่พอเรามีสติต่อไปอีกเราจะเห็นเลยว่าการที่จิตยังตรึกยังตรอง อยู่ในปฏิภาคนิมิตในดวงสว่างนั้นยังเป็นภาระอีกนะ จิตจะวางตัวการตรึกตรองในอารมณ์ ตัวรู้เนี่ยจะเด่นขึ้นมา ถ้ายังมีการตรึกการตรองในอารมณ์นะจิตไหลไปในตัวอารมณ์นะตัวรู้จะไม่เด่นขึ้นมานะงั้นพอเข้าถึงฌานที่สองเนี่ย ละวิตกวิจารไปเนี่ยตัวรู้จะเด่นขึ้นมา งั้นตัวรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นในฌานที่สองเป็นต้นไป ในพระไตรปิฎกท่านเรียกว่าเอโกทิภาวะ เอโกทิภาวะคือภาวะแห่งความเป็นหนึ่ง อรรถกถาก็แปลว่าสมาธิ เขาแปลถูกสมาธิแต่ไม่ใช่สมาธิธรรมดาละ นี่เป็นสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่น นี่ถ้าถึงตรงนี้ได้นะพอออกจากฌาน ขึ้นไปฌานที่สูงขึ้นไปนะตัวรู้นี่ก็จะเด่นดวงอยู่ กระทั่งเข้าอรูปฌาน โลกธาตุนี้หายไปนะร่างกายหายไปไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือตัวรู้เด่นดวงอยู่นี่เองนะตัวรู้นี่จะเด่นอยู่ ออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ยตัวรู้ยังทรงอยู่ได้หลายวัน ทรงอยู่ได้หลายวัน ก็ใช้ตัวรู้นี่แหละมาดูร่างกาย มาดูเวทนา เห็นกายไม่ใช่เราเห็นเวทนาไม่ใช่เรานี่เป็นขั้นของการเจริญปัญญา นี่ถ้าพวกเราทำฌานไม่ได้มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เกิดตัวรู้ขึ้นมา แต่ตัวรู้ตัวนี้จะไม่ทนทานไม่อายุยืนเหมือนตัวรู้ที่เกิดจากการทำฌาน ตัวรู้ที่เกิดจากการทำฌานจะอยู่ได้นาน อยู่ได้บางทีอยู่ได้7 วันนะ เสื่อมไปหน่อยหนึ่งมานั่งสมาธิใหม่ก็เด่นอยู่ได้อีกหลายวันเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ต้องเสื่อมเหมือนกัน นี่ตัวรู้อีกชนิดตัวรู้อย่างเดียวกันแหละแต่ว่าวิธีอีกชนิดหนึ่งที่จะทำให้เกิดขึ้น อาศัยการรู้ทันจิตที่เคลื่อนไป จิตที่หนีไปคิดนั่นเอง จิตรู้กับจิตคิดเป็นสิ่งตรงข้ามกัน สังเกตให้ดีถ้าใครเรียนกับหลวงพ่อมานานนะจะจับหลักได้อย่างหนึ่ง เวลาที่หลวงพ่อจะสอนให้ไปสู่จุดนี้นะหลวงพ่อจะไปพูดถึงอีกข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งว่าอย่าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้มันจะมาเป็นอย่างนี้ เคยพูดบ่อยๆบอกว่า ไม่ต้องทำให้ถูกหรอก แค่ทำไม่ผิดก็พอละ ทำไม่ผิดนี่ถูกเองนะ ถ้าอยากทำให้ถูกไม่ถูกเลยนะ งั้นเหมือนกันทำไงตัวรู้จะเกิด ตัวรู้จะเกิดได้ถ้าเรารู้ทันตัวคิด งั้นเวลาที่จิตหนีไปคิดเรารู้ทัน จิตก็หลุดหลอกจากโลกของความคิดเกิดเป็นจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา นี่ทำไงเวลาจิตหนีไปคิดเราจะรู้ได้เร็ว ไม่ใช่หนีทีเดียวหนีทั้งวัน หนีทั้งคืนหลงไปเป็นวันๆมันก็ต้องมีการช่วยไม่ให้จิตหลงนาน วิธีจะช่วยไม่ให้จิตหลงนานก็คือหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ จะอยู่กับพุทโธก็ได้อยู่กับลมหายใจก็ได้อยู่กับท้องพองยุบก็ได้นะแต่อยู่แล้วรู้ทันจิตที่หนีไปคิด หรือจิตที่เคลื่อนไปเพ่งอารมณ์เช่นดูลมหายใจแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้ทันจิต ไหลไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้ทัน ดูท้องพองยุบจิตหนีไปคิดก็รู้ทันนะจิตไหลไปอยู่ที่ท้องก็รู้ทัน การที่เรารู้ทันจิตที่ฟุ้งไปจิตที่เคลื่อนไปจิตที่ไหลไปนะ จิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติ จิตที่ฟุ้งไปทางอารมณ์ต่างๆนะฟุ้งไปดูฟุ้งไปฟังฟุ้งไปคิดอะไรเนี่ย ให้จิตฟุ้งซ่านจิตประกอบด้วยโมหะนะมีอุทธัจจะเป็นโมหะเรียกความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะเป็นกิเลส ถ้าเมื่อไรมีสติรู้ทันกิเลสนะกิเลสจะดับอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราทำให้เกิดสมาธิเนี่ยง่ายที่สุดเลยรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านนะจิตฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัติ เมื่อจิตฟุ้งซ่านดับอัตโนมัตินะจิตที่มีสมาธิก็เกิดอัตโนมัติเหมือนกันนะเพราะมันกลับข้างกันนะอย่างโยนเหรียญไปนะไม่ออกหัวก็ออกก้อยก็มีแค่นี้เอง ถ้าไม่ฟุ้งซ่านก็สงบก็แค่นี้เอง ให้เรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านเช่นเราพุทโธพุทโธหรือเราหายใจหรือเราดูท้องพองยุบเราขยับมือทำจังหวะนะ ถ้าเราทำอารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วเราเห็นอะไรจิตหนีไปคิดเรารู้ทันนะแค่นี้เองจิตจะดีดออกจากโลกของความคิดแล้วหมดความฟุ้งซ่านจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา สมาธินั้นตรงข้ามกับอุทธัจจะความฟุ้งซ่านนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งไปจิตที่ไหลไปนั่นแหละ สมาธิจิตตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้น นี่เป็นวิธีที่ง่ายๆนะ งั้นพวกเราทุกวันต้องซ้อม ซ้อม เวลาทำในรูปแบบนั้นบางทีก็ซ้อมเพื่อให้จิตตั้งมั่นบางทีก็ซ้อมหัดรู้สภาวะเพื่อจะได้เดินปัญญา เวลาที่เราทำในรูปแบบที่หลวงพ่อพูดว่าต้องทำในรูปแบบ ถ้าจิตฟุ้งซ่านมากจริงๆน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวทำสมถะ ถ้ามีกำลังมากขึ้น ก็ทำอารมณ์กรรมฐานอย่างเดิมที่ใช้ทำสมถะนั่นแหละ แต่แทนที่จะน้อมให้จิตมาอยู่ในอารมณ์เดียวนะให้คอยรู้ทันจิตที่ไหลไปคิดจิตที่เคลื่อนไป พอรู้ว่าจิตเคลื่อนไปจิตจะตั้งมั่นเราจะได้สมาธิชนิดที่สองคือจิตตั้งมั่นขึ้นมา พอได้จิตตั้งมั่นแล้วเวลาทำในรูปแบบนะ เรายังพัฒนาไปสู่จุดที่สามได้หัดรู้สภาวะ เช่นพอจิตตั้งมั่นแล้วก็หัดรู้ไปเห็นร่างกายมันนั่งอยู่ เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดูนี่หัดรู้สภาวะของรูปรูปที่เคลื่อนไหวนะรูปที่หยุดนิ่ง หรือว่านั่งสมาธิอยู่นะหรือเดินจงกรมอยู่จิต